สวัสดีค่ะ พบกับ PK Family Time นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปไหนกันไปติดตามเลยค่ะ เริ่มต้นที่เราเดินทางนะคะ จากถนน สามศูนย์สี่ ปากธงชัยโคราชนะคะ มุ่งตรงไปก็จะเจอสี่แยกไฟแดงมอเตอร์สนะคะ ขับเลยไปนะคะ นิดนึงก็จะต้องเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปยังทางไปสนาม แปดสิบ พรรษานะคะ ก็เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายขับตรงไปนะคะ แล้วก็ให้เลี้ยวขวานะคะ ก็จะเป็นเส้นที่เราจะไปเซฟวันนะคะ หรือว่าไปคลองส่งน้ำนะคะ เมื่อถึงแยกนะคะ ขวามือเป็นเซเว่นนะคะ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะคะ ถ้าขวามือไปเซฟวันแต่เราเลี้ยวซ้ายนะคะ
ขับต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
เลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอสี่แยกไฟแดงนะคะ ขวามือก็ออกถนนมิตรภาพ ซ้ายมือไปมอเตอร์สนะคะ แต่เราขับตรงไปนะคะ เส้นสามยอดนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถึงตรงนี้ขวามือก็จะเป็นตลาดเทิดไทยนะคะ ถ้าเลี้ยวลงไป แต่ให้ทุกคนขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปอ่างห้วยยางนะคะถ้าขับมาถึงโค้งนี้ขับไปอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพาทุกคนนะคะ มาชมร้านคาเฟ่ชื่อว่า My Forest Cafe ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เพียง สี่ เดือนเท่านั้นในโคราชนะคะ เปิดเข้ามา ก็จะเจอมุมเคาน์เตอร์นะคะ ของร้านเลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถสั่งทั้งมีทั้งเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งอาหารนะคะ แล้วก็มีทั้งเค้กนะคะ ของทางร้านนะคะ นี้เมนูที่เราทานกันก็มีนมสดเย็น คาปูชิโน่เย็น และอเมริกาโน่เย็นนะคะ รวมถึงเค้กทุเรียนด้วยค่ะ ซึ่งเป็น signature ของร้านนะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ของชั้นล่างนะคะ ก็ตกแต่งโทนสีนะคะ อบอุ่นนะคะ แล้วเราก็จะพามาชมชั้นสองของร้านนะคะ ก็จะมีมุมนั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของเมนูของร้านนะคะ นี่ค่ะ เค้กทุเรียน signature ของร้านเลยค่ะ ซึ่งก็มีความเป็นทุเรียนมีความหอมนะคะ เค้กลงตัวนุ่มมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของชั้นสองนะคะ มองลงไปนะคะ ด้านล่างที่เป็น outdoor นะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ นี่เราจะพามาชมด้านล่างกันนะคะ ทุกคนก็ด้านล่างก็จะตกแต่งนะคะ คล้ายๆสวนป่าดิบชื้นนะคะ มีความร่มรื่นมากค่ะ มีน้ำตกด้วยค่ะภายในร้านก็จะมีเสียงของธารน้ำนะคะ ในส่วนของพันธุ์พืชนะคะ หลากหลายพันธุ์นะคะ ทางเดินก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปหลายมุมเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของในสวนนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีบ่อปลาคาร์ฟนะคะ แล้วก็มีธารน้ำตกด้วยนะคะ ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินชมสวนกันนะคะ ภายในร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปนะคะ มากมายนะคะ ทั้งโซน In-house และ Outdoor นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครอบครัวเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ